สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Let's Play Minecraft Pocket Edition ของเรากันอีกแล้วนะฮะ ก็เดินทางกันมาถึง สี่สิบ part แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่า part นี้ part ที่ สี่สิบ หรือว่า สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็กลับมากันต่อฮะกับฟาร์มเหล็กที่เราทำกันค้างคากันไว้นะฮะ ก็ยังไม่ได้พัฒนาอะไรมากนะครับ ก็สำหรับ part นี้เนี่ย เราจะไปขน เอ็น พี ซี ฮะจากนู่นเลยนะครับ ที่เป็นเห็นไหมที่เป็นที่เราทำไว้ตอนแรกครับ ที่ fail ไปนะครับ เราจะไปขนเขามานะฮะ ก็ โคตรโคตรไกลนะฮะโคตรไกลจริงๆนะครับ ซึ่งก็ต้องใช้ทางรถไฟแบบจำนวนมากเลยนะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะไปขน เอ็น พี ซี นะครับ จากตรงนู้นนะมาถึงตรงนี้ฮะจะได้ทำการปั๊มเหล็กกันสักทีนะครับ ก็มันต้องทำประมาณสองชั้นนะฮะ แต่ว่าขอทำชั้นเดียวก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ เดี๋ยวแบบมีเวลาเดี๋ยวเราค่อยทำชั้นสองกันต่อนะครับ เดี๋ยวขอทำคลิปแค่ชั้นเดียวไปก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับ ก็มาลงบันไดตรงนี้นะครับ ที่เราทำไว้นะครับ โอ้ลงยากซะเหลือเกินเดี๋ยว บันไดปราบเซียน ลงไป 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 ลงไปสิ ลงไป ไม่ลงให้สักทีเดี๋ยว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  ทำไมตอนเล่นมันลงได้ทำไมตอนถ่ายคลิปแล้วลงไม่ได้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำทำสมาธิก่อน ตั้งสติก่อนสตาร์ท ไปแล้ว ลงไป ลงไป อ๋อโอเค โอ้ยนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังสูงนะฮะในการไต่บันไดเพิ่มเสียงเกมนิดนึงนะฮะ จะได้แบบยินได้ยินเสียง โอเค จัดไปพ่อแม่พี่น้อง นะครับ ก็สำหรับทางรถไฟเนี่ย เออตกน้ำ <laughs> อะไรกันมันเป็นอะไรกับน้ำเนี่ย เออนะครับสำหรับทางรถไฟเนี่ย ก็ในบ้านเนี่ยน่าจะมีสัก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 เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวไปดูแล้วกันเนาะ มันก็มีนิดนึงอ่ะ เออ มีนิดนึงนะฮะ รู้สึกเกมแหลกๆนะครับผม โอเค มีไหมครับ นี่ไงมี สิบสอง อัน โอ้ my god โคตรเยอะ โอเค ขอเก็บอันนี้ไว้ก่อนนะครับ อ่าฮะ กระดงกระดูกนี่เอามาทำอะไรเยอะแยะเนี่ย เออ นะครับ โอเค ก็ มีอีกไหมครับ มีอีกหกอัน โคตรเยอะเลยนะ ทำไมเยอะอย่างนี้เนี่ย เอานี่อีกห้าอันนะฮะ นี่เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ ไม่รู้ผมไปไว้ไหนกันหมดนะฮะ ก็แบบใส่มั่วเลยเวลาแบบไม่มีเวลาก็จับยัดจับยัดนะฮะ โอเคนะครับ น่าจะหมดแต่เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเอากันต่อที่ ที่ไหนวะ ที่ที่ทางรถไฟที่เราเคยทำมา ตรงนี้ไม่ไม่มียี่สิบสี่อันเห็นป่ะ เออ แบบเก็บเล็กผสมน้อยเดี๋ยวก็ได้เยอะนะฮะ อ่า โอเคนะครับ เอารถไฟหาย เอาเดี๋ยวเอา เอา อะไรเนี่ย เก็บถังน้ำให้เป็นระเบียบก่อนนะฮะ โอเค อย่างนี้ครับจะได้มีพื้นที่ นะ รถไฟหายครับผม อะไรเนี่ย ทางก็หาย รถไฟก็หาย เดินเอาก็ได้วะ ทำทางรถไฟไปเดินนะฮะ แหม อินดี้จริงๆเลย โอเคนะครับ นะครับ นี่ฮะ เราต้องขนจากตรงเนี้ยเนี่ย มี มี iron golem เกิดไหม มีไหมฮะ มีไหมเอ่ย มีบ่ มี iron golem เกิดบ่ ไม่มีนะครับ แต่ว่า เอ็น พี ซี เรานี่แบบอยู่กันจำนวนมากจริงๆนะ นี่ไงรถไฟ รถไฟจะไปโคราช ตดปัดปาดถึงราชบุรี นะฮะ โอ้โห นี่ไง มาอยู่ตรงนี้ มันมาอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ยนะฮะ เราก็หากันตั้งนาน เออ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เป็น อ๋อ อันนี้ไม่ใช่นะฮะ ขอคราฟหน่อยแล้วกันนะ โอเค หนึ่งอันนะครับ ถามว่าคราฟทำไมฮะ ในตัวเรามีเหล็กไง นะ ก็เผา <laughs> เผามาตรงนี้เลยนะฮะ จะได้แบบของไม่รกตัวนะครับ ใส่ไปแค่อันเดียวมันจะพอเหรอ อ่า ใส่เข้าไปอีกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม ภารกิจนะครับ เราจะขุดมาขุดจากฝั่งนี้ไปเลยก็ได้นะ เออ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ เอ็น พี ซี เราปั๊มแบบ จำนวนมากมหาศาลนะครับ ไม่ต้อง ไม่จำเป็นแล้วนะครับ ใช้มือก็ได้นะ มันก็ พอๆกันเลยฮะ เราก็ค่อยๆเก็บแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะ จะพอ ก็สักอีกสองสแต็กครับ จะได้เต็มตัวนะครับ จะได้เป็นคนเต็มตัวนะฮะ ตอนนี้เป็น <laughs> ตอนนี้เป็นอะไร อ่า ตอนนี้เป็นครึ่งคนนะ ครึ่งคนครึ่งผี <laughs> ไม่ใช่ เก็บไปเรื่อยๆครับผม iron golem เกิดไหม iron golem iron golem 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 ลำเดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีครับ ไปดูใกล้ๆซิยอดเงินของคุณไม่พอ โอ้ my god มาทำไมอ๋อ นะฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์นะฮะ ซื้อคอมไปก็ถังแตกนะครับ เงิน โอ้ อีกแล้วเหรอ ใจเย็นนะ เนี่ย vivo มันก็ดีอย่างเงี้ยฮะ <laughs> มันแบบ เออ ข้อความอยากมาเมื่อไหร่ก็มานะครับ Iron Golem ไม่เกิดนะฮะ ก็เดี๋ยวก็คงเกิดเลยฮะ มันยังไงมันก็ต้องเกิดเลยครับ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะฮะ ดอกมงดอกไม้นี่ก็อ่ะ ให้อ่ะ ให้อ่ะ โอเค โอ้ มันรู้สึกแออัดแล้วนะช่วงนี้ รู้สึกช่วงนี้แบบแออัดเป็นพิเศษนะครับ แบบเดิน <laughs> เดินไม่ได้เลยเหรอ เดินไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับ เปิดประตูกันอย่างสนุกสนานนะครับ ส่วนเราก็จะ ไปเอาทางรถไฟ ผมว่ามันแค่นี้มันพอเปล่า ลองก่อนปะ ผมว่าลองก่อนดีกว่านะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เออ ลองไปเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมต้องคำนวณทิศทางก่อน นะ ประมาณทางนี้แล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก นั่นไง Iron Golem เกิดแล้ว Iron Golem เกิดแล้วนะครับ มาดูครับว่าเราจะเป็น มือธนูที่แม่นไหมเฮ้อไม่โดน เลิกครับ เลิกพอ จะมืดแล้วครับ ผมรอ เดี๋ยวผมไปฆ่า Iron Golem แล้วก็นอนนะครับ จะได้ทำตอนเช้านะครับ ไม่อยากทำตอน กลางคืนนะครับ ปับ อ้า เจ็บจังเลย อ้าว ไม่โดน ฮัลโหล Iron Golem เนี่ย งงอะดิ โดนอะไรวะ งงอะดิ เอา เอาไม่โดน เอา เอางงอะดิ เอางงดิ เอา เอางงดิ เอางงเลย เอา เอาไม่โดน เอา เอางงดิ เอางงครับผม อยู่ดีๆก็ ร่วง <laughs> จะมีตัวอื่นเกิดมาฆ่าเราปะเนี่ย โอเคครับ ขอบคุณครับ นอนก่อนนะ โอเค อ่ะ นะครับ ได้เวลาปฏิบัติงานอีกเช่นเคยนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอ เพิ่ม render distance ของเรา ตรงไหนครับ ตรงไหนครับ ตรงนี้ใช่ไหม จะได้แบบทำตรงๆไปเลยนะฮะ ไม่อ้อมค้อม โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันก็ ก็จะ ก็จะ ต่อจากตรงนี้ครับ ต่อแบบนี้ก่อนนะ ผมจะทำเป็นแบบ ผมจะใช้หินในการ ที่จะเป็นฐานรอง ฐานรอง ฐานรองรางนะฮะ แบบ <laughs> รอเรือเป็นรอเรือ รอริงเป็นรอริงนะครับ ฐานรองราง อ่า ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็จะขึ้นครับผม ปึ๊บนะฮะ ทำช้านิดนึงนะครับ เราไม่รีบอยู่แล้วครับผม เรื่อยๆฮะ เรื่อยๆ เอ่อ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน เราจะทำขึ้นต้นไม้นะครับ เราทำแบบเป็นลิงเป็นข้างนะ แต่ไม่รู้ว่าหินจะพอไหมนะ ถ้าหินไม่พอก็ต้องไปขุดเพิ่มละ ก็มีอยู่ ทั้งตัวและหัวใจแค่นี้นะฮะ ถึงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่เป็นไรนะครับ เราเลี้ยวได้อยู่แล้วครับผม เราไม่ได้มีแผนตายตัวนะฮะ เราสามารถเลี้ยวได้ถ้าเราต้องการนะครับผม อ่า โอเค แล้วก็จะ ยาวไปเลยลูกพี่นะ อ้าว อ้าว ไม่ยาวแล้ว เออ โอเค ค่อยๆไป อ่ะ ปรับ render ลงเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเริ่ม lag แล้ว จัดไปพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็มี เอ็น พี ซี หนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าก็ <laughs> คงไม่ได้ใช้งานแล้วแหละ ก็ขังไว้ตรงนี้แหละนะครับ อ่าฮะ เมื่อไหร่มันจะมีแบบ มันจะแลกของ เอ็น พี ซี ได้นะ อยากให้มันมีเร็วๆจังเลยนะ จะได้เอามาแลกคงแลกของ เอ็น พี ซี นะฮะ น่าจะดีเลยนะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้มากเท่าที่ควรนะฮะ สำหรับ อ่า Minecraft PE นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะอัปเดตเมื่อไหร่เหมือนกัน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ติดตามนะ เปิดเทอมแล้วโว้ย วันนี้เปิดเทอมวันที่สองแล้วนะฮะ เป็นจังไดกันบ้างเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีไหมฮะ เปิดเทอมไปแล้วสนุกไหมครับ เจอพงเจอเพื่อนนะฮะ แม่ ก็เป็นอะไรที่ดีครับผม แต่ว่าเปิดเทอมมาก็งานเยอะเลยนะครับ ยิ่งเป็นเด็กห้องวิทย์คณิตนี่โอ้ my god นะ ไม่รู้ว่ามีใครเรียนสายวิทย์ไหมที่ดูเราเนี่ย น่าจะมีแหละ เออ นะ อย่างเช่นเอกกี้นี่ก็เรียนสายวิทย์นะครับ โอเค ก็คนเรียนสายวิทย์ก็เยอะฮะ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำเนี่ยผมแนะนำให้เรียนสายอาชีพนะ จะ จะดีกว่า <laughs> จะดีกว่านะ เออ เราเรียนสายวิทย์แต่เราแนะนำให้เรียนสายอาชีพนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้มาลำบากนะฮะ คือ สายวิทย์มันก็ดีอะ แต่มันก็นะ ก็ลองตัดสินใจกันเองแล้วกันนะครับ ว่าชอบ เออ มันเปิดเทอมแล้วอ่ะ เออ ไม่เป็นไรนะครับ ชอบสายไหนก็เรียนสายนั้นนะฮะ แล้วแต่เลยนะครับ ถ้าเรียนสายวิทย์ก็ต้อง ก็ต้องเอาตัวรอดให้ ให้ได้นะ เพราะมัน โอ้ นะครับ ฮาร์ดเหลือเกินนะฮะ โอเค เนี่ยฮะ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ น่าจะพออยู่มั้งหินเนี่ย ถ้าไม่พอก็ค่อยไปขุดแถวนี้ก็ได้นะฮะ โอเค แหลกฮะ เห็นไหม แบบบล็อกไม่ขึ้นนะ แหลกมากนะครับ ซี พี ยู ทำงานไม่ทันนะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย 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 เออ ก็ต้อง <laughs> ทำใจก็แล้วกันนะครับ โอเค ปาบ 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 ผมไม่ค่อยชอบต่อบล็อกแบบนี้นะ ไม่รู้ทำไมนะ มันแลดูยุ่งยากไงไม่รู้นะ ถ้า ถ้าเล่นในคอมก็ว่าไปอย่างนะ นะครับผม โอ้ อีกไกลนะเนี่ย พูดตอนแรกว่าใกล้ก็ไม่ไกลแล้วครับ เออ เริ่มไกลแล้วช่วงนี้ อ่า นะฮะ เรื่อยๆครับ ผมว่าทางรถไฟก็คงไม่น่าจะพอแหละ ก็คงต้องไปเอามาเพิ่มนะฮะ แหม ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ จะมืดอีกแล้วเหรอ อ๋อ ยังนะ เพิ่งเที่ยงนะครับ <laughs> จะมืดตลอดเลย เออ อะไรก็ไม่รู้ อ่าฮะ โอเคนะครับ เราก็จะเริ่มต่อขึ้นแล้วนะ จะเริ่มต่อขึ้นแล้ว ฮึบ ฮึบ เออ ฮึบ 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 เออ วางยากเลย ฮึบ อ่า อย่างนี้ ปึ๊บ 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 อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า หมดแล้วอีกแล้ว หิน ถ้าหินหมดเยอะขนาดนี้ผมว่า ทางรถไฟมีโอกาสที่จะไม่พอสูงมากนะครับ ไม่พอแหละ นะครับ ถ้า ถ้าหมดเยอะขนาดนี้นะฮะ ตรงนี้มันเคยเป็นป่านะครับ เนี่ยเห็นไหมเป็นป่ามันก็ <laughs> โดนผมถางไปซะโล่งเลยนะ มาเอาไม้ขาวไง คือแถวนี้มันเป็นป่าที่มีทั้งไม้โอ๊ก ไม้ dark oak แล้วก็ไม้ birch นะครับ ก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะฮะ แต่ว่ายังไม่เจอ jungle เลยนะครับ ไม่รู้ว่า jungle อยู่ทางไหนนะฮะ ใครที่รู้ก็เอามา เกินแล้วเว้ย เอามาคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับ อยากเจอ jungle อ่ะ ประมาณนี้ไหมเนี่ย โอเค ประมาณนี้แหละมั้งเนาะ นะครับ ก็ใครที่เจอ jungle ก็มาคอมเมนต์กันได้นะ ว่าผมก็ให้ seed ไปแล้วนะ ก็ลองเอาไปหากันให้หน่อยนะ เออ นะครับ จะได้ช่วยๆกันไง เราเล่นคนเดียวเราก็เหงาครับ อยากให้มา อยากให้มาเล่นด้วยกันไงนะครับ ก็นะครับ อย่าลืมไปหาให้ด้วยแหละ นะจ๊ะ อืม อืม โอเคนะฮะ ซึ่งเนี่ยแหละครับ ผมต้องเอาขึ้นมาตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยผมจะทำเป็น ทำเป็นคล้ายๆแบบยังไงอะ เป็นโดมปกรณ์ลำนะฮะ ทำเป็นโดมปกรณ์ลำ โอเค ตอนนี้เราวางเส้นทางเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสร้าง สร้างพื้นที่โดมปกรณ์ลำตรงนี้นะฮะ ให้มัน เอ่อ สวยงามนะครับ ใหญ่ไปปะวะ น่าจะใหญ่ไปนะครับ อันนี้คือผมคิดเองนะ คือแบบไม่ใช่คิดเองเนี่ยมั่วเองนะฮะ นะ คือแบบใช้ อ่า หลักการมั่วอีกเช่นเคยนะฮะ มันคือสเต็ปของเรา แบบนี้ใช่ปะ อ่ะ แบบนี้นะฮะ แล้วก็นี่ เอากระตุก กระตุก กระตุกจังเลย ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ อย่างนี้นะฮะ ไม่ต้องเอาไปทำตามนะครับ คือ <laughs> เดี๋ยวดูผมก่อนว่ามันสำเร็จไหมนะครับ ถ้าไม่สำเร็จก็อย่าเพิ่งทำตามแล้วกันนะ เผื่อเฟลไง ผมก็ ทำครั้งแรกนะฮะ ครั้งแรกนี้ก็ใส่เลยนะครับ ไม่ ไม่อ้อมค้อมนะฮะ อยากทำยังไงก็ทำครับ สไตล์ใครสไตล์มันนะฮะ อินดี้ครับผม เรามันสไตล์อินดี้ นะ โอเค แหลกจึงเลย โอเควางพื้นฐานตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็จะเอา เอ็น พี ซี ของเรามาใส่นะฮะ จัดไป ฮึบ ฮึบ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  ฮึบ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  ฮึบ ปึ๊บปึ๊บ มันจะดีไหมผมไม่รู้นะถ้าเอา เอ็น พี ซี มาใส่ตรงนี้เนี่ย แต่ก็ลองดูแล้วกันนะครับอาจจะดีก็ได้นะครับใครจะไปรู้ โอเค นะครับก็ ทำไงต่อฮะ ทำไงต่อครับผม ก็จะ ก็จะ เอา ยังไงดีครับ นะทำเองก็งงเองแล้วช่วงนี้ อ่าเพิ่มอีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะ มันจะเกิดไหมเนี่ยผมกลัวมันไม่เกิด ผมกลัวมันมาเกิดบนนี้อ่ะ เออคืออยากทำนี่ก็อยากทำนะแต่ว่ากลัวมันมาเกิดบนนี้นะครับถ้ามันมาเกิดบนนี้เนี่ยก็ คงต้องโละทิ้งแล้วก็เอาไปทำข้างล่างนะ ซึ่งมันจะยากมากเลยนะครับ เออนะผมว่า ตรงนี้เนี่ยเอาไว้ตกแต่งดีกว่านะฮะ เนาะเอาไว้ตกแต่งส่วน เอ็น พี ซี เนี่ยเอามาไว้ข้างๆเนี่ยที่ผมออกแบบไว้ตอนแรกนะฮะ ที่ผมออกแบบไว้ตอนแรกคือ เอ็น พี ซี จะอยู่สี่มุมนะฮะสี่มุมทางนี้เลยนะครับ ซึ่งลืมแล้วว่ามันใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ โอ เคนะ อ่ะหนึ่ง หนึ่งสองเอาหมดอีกแล้ว โอ้หินจะหมดแล้วฮะ หนึ่งสองก็ เอ่อประมาณนี้แล้วกันนะ ห้องเล็กไปไหมเนี่ย ก็น่าจะพอแหละ นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ ปับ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 แหลกจังเลย อันนี้ก็จะเป็นห้อง เอ็น พี ซี นะครับก็ออกแบบใหม่แล้วกันเนาะคือถ้าผมทำบนนู้นเนี่ยกลัวกลัวมันจะกลัว iron golem เนี่ยมันจะเกิดบนนู้นนะฮะแล้วมันก็จะ fail นะครับเอาเป็นว่าทำตามแบบที่ ที่มันน่าจะได้ดีกว่านะครับอย่าไปมั่วจน <laughs> จน fail นะฮะเดี๋ยวโดนด่าไม่ดีนะครับ เขียนตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะใส่ เอ็น พี ซี เข้าไปนะฮะ โอเค ส่วนประตูเนี่ยก็คิดว่าจะเอามาใส่รอบๆนี้นะฮะเนี่ยที่เป็นพื้นที่ตรงเนี้ย ส่วนพื้นที่ที่เหลือก็จะโละทิ้งนะครับเพราะว่า มันเปลืองพื้นที่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคสามชั้นแล้วกันครับกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ โอเค หินก็คงจะไม่พออีกเช่นเคยนะครับ part นี้ก็อาจจะยังไม่ได้เคลื่อนย้าย เอ็น พี ซี นะก็ มาดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากนะครับ ช่วงนี้เปิดเทอมแล้วก็คงผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วนะฮะ เอ้าหิวกำลืมดูเลย โอเค มืดอีกแล้วฮะ แต่ว่าเรา คง ไม่นอนนะฮะ ช่วงนี้ทำงานหามรุ่งหามค่ำนะครับผม โอเค มาทำทางด้านนี้ต่อ โอ้โห โคตรแหลก อ่า ตรงนี้นะฮะ หนึ่ง สอง แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ โอเค เท่าไหร่วะเดี๋ยว <laughs> ไปดูกัน เมื่อกี้ไม่ได้นับนะครับ ผมทำแบบ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ห้านะ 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 สอง สาม สี่ ห้า โอเค ไม่รู้ว่าเล็กไปหรือเปล่านะ ถ้าเล็กไปก็ลองคอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับ อ่า อาจจะเพิ่มขนาดนะครับ หรือว่าอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมานะฮะ โอเคครับ อ่า หนึ่ง สอง ปึ๊บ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  หมดอีกแล้วครับ ผมว่าหินไม่พอแน่นอนฮะ คงต้องไปถลุงเหมืองเพิ่มนะครับ เหมืองที่เราขุดไว้นั่นแหละ นะครับ ปับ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  อ่า ปักไฟหนึ่งอัน เอาตกเฉย กำ ไม่เป็นไร ปึ๊บปึ๊บ ใส่ไว้เหมือนเดิม นะครับผม อ่ะ อีกสองด้านนะครับ ที่เราต้องทำ เนี่ย ด้าน ด้านนี้แหละ มันกินพื้นที่ป่าวะ อ่า เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง อ่ะ โอเคอยู่นะครับ ถือว่า ปลอดภัยนะครับ อ่ะ โอเค สาม สอง สาม สี่ ห้า ปับ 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 โอเค หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เนี่ยมันแหลกฮะ เออ หนึ่ง สอง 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 ช่วงนี้เนี่ยเปิดรับสมัคร อ่า รอดอแล้วนะครับผม ถ้าใครสนใจเนี่ยอย่าลืมไปสมัครนะ แล้วก็ฟิตร่างกายให้พร้อมนะครับ เพราะว่า ต้องทดสอบหนักนะฮะ ก็มีอะไรบ้างครับ ที่ผมจำได้ก็จะมี ดันพื้น ยี่สิบสอง ครั้งป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ยี่สิบสอง หรือ สิบเก้า นี่แหละ จำไม่ได้นะ วิดพื้น ดันพื้นนะฮะ ก็ ยี่สิบ กว่าครั้งนั่นแหละ เออ นะครับ แล้วก็ลุกนั่งนะฮะ ซิทอัพ ซิทอัพ สามสิบสี่ ครั้งนะฮะ แล้วก็วิ่ง แปดร้อย เมตรนะฮะ ไปฝึกซ้อมกันแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่จะ สมัครรอดอนะครับ หรือนสทนั่นเองนะฮะ ไม่ใช่นางสาวไทยนะครับ นักศึกษาวิชาทหาร นะครับ ก็ใครที่สนใจก็ไปสมัครแล้วก็ฟิตร่างกายให้พร้อมนะฮะ สอง สาม สี่ ห้า นะ จะได้ สบายในวันข้างหน้านะครับผม โอเค ปับปับปับ ปับปับ หนึ่ง สอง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  อ่า แล้วก็ร่างกายก็ต้องพร้อมนะครับผม อ่า เรื่องแบบส่วนสูงอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนสูงน้ำหนักแล้วก็ ขนาดรอบหน้าอกนะฮะ ก็ต้องก็ลองไปดูรายละเอียดกันเองละกันนะครับผมจำไม่ค่อยได้นะ รายละเอียดเกี่ยวกับพวกสเปคนะครับที่เขารับ <laughs> สเปคนะ เรื่องส่วนสูงเท่าไหร่หน้าอกเท่าไหร่เขาถึงจะรับนะครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ ปีที่แล้วที่ผมไปทดสอบนะครับ ก็ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคนผ่านที่เรียนผมเนี่ยผ่านสิบคนนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในสิบนะฮะที่สอบผ่านแบบครั้งแรกนะครับ คนอื่นเขาก็จะผ่านครั้งที่สองนะครับ คือก็ จะผ่านแบบยังไงอะ แบบเขารับเขาก็รับเกือบทุกคนนะฮะ คือแบบ ก็ สอบผ่านไม่ผ่านยังไงเขาก็น่าจะรับหมดอะเออ ไม่รู้เหมือนกันนะ คือโรงเรียนผมเนี่ย สอบไม่ผ่านเขาก็รับนะ เออ แต่ว่าคนที่สอบผ่านก็ มีแค่สิบคนนะครับ ก็ ก็ประมาณนั้นแหละ นะครับ โอเค ไม่เสร็จเว้ย นะคิดว่า part นี้จะได้แบบรีบๆทำซะหน่อยนะ แต่ว่ามันไม่ง่ายเลยนะที่จะ ทำนะฮะ แล้วตรงนี้ก็ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่า เราจะใส่อันใหม่นะฮะ เออโอเค อ่ะ เออปึ๊บ เราต้องใส่ทีละอันนะฮะ ซึ่งอันละเท่าไหร่บ่ลืม <laughs> ลืมอีกแล้วนะครับผม อะไรอะไรก็ลืมอะไรเนี่ย ไม่ไหวเลยนะ เนี่ยเอามาใส่ตรงนี้นะฮะ ก็จะ ต่อพ่วงมาตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเค ก็จะได้ดันลงมา โอเค ประมาณนี้นะฮะ ก็ ให้เราวางทางรถไฟนะครับ ไว้เป็นแนวทางก่อนแล้ว โอ๊ย แหลก อ่ะ อ่ะ ตรงนี้ ไม่ได้เว้ย ตรงนี้เป็น power rail แล้วกันนะ power rail เรามีน้อยว่ะ เออ power rail มีน้อยนะฮะ เดี๋ยวต้องไปทำเพิ่ม ทองเราก็ไม่ค่อยมีด้วย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เอ่อ ต้องวาง redstone torch นะครับ อ่ะ เพื่อให้มันทำงานนั่นเองนะฮะ โอเค แล้วก็ นี่ นี่ ตรงนี้ไม่ได้ครับ ต้อง ต้องเพิ่มพื้นที่นะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ แก้ได้ครับตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็แก้เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะมันก็ขึ้นไม่ได้อยู่ดีแหละ นะ เช่ ก็ให้เรา วางงี้ อย่างนี้นะฮะ ไม่ตรงนี้ต้อง ต้องเป็นอย่างนี้ นะครับ รู้สึกเริ่มไปไม่ค่อยจะเป็นแล้วฮะ เออ นะครับ ต้องเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ อย่างนี้ได้ใช่ไหม อ่าได้อยู่นะฮะ แล้วก็ต้องเลดลดเลดต้องลด redstone torch เอาไว้ตรงนี้ได้ปะอ่าได้นะฮะ โอเคนะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ ก็จะมาปุ๊บนะครับ ลงไปในนี้ปั๊บนะครับ เรียบร้อยเลย ใช่ปะใช่แล้วนะครับอ่ะ ก็เพิ่มอีกนิดนึงครับ เพื่อเพื่อเพื่อไว้ อ่าฮะ ก็จะวางเป็นแนวทางไปก่อนนะฮะ แล้วก็ตรงไหนที่พอจะใส่ power rail ได้ก็ใส่เข้าไปนะครับ วาง redstone torch อ่าฮะ ปับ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  ปับโอ้ตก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 ไปนี่ตายเลยเนี่ย เออทำไปเล่นไปนะฮะ โอเคปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ วางถี่ไปไหมเนี่ย นะครับยิ่งมีน้อยอยู่ <laughs> มีน้อยยิ่งใช้เปลืองนะฮะ เออ โอเคนะครับ ตรงนี้ต้องใส่เยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีแรงดันนะฮะ ที่จะ ดันให้ เอ็น พี ซี นี่ขึ้นไปได้นะครับ กลัวมันไม่ขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย เออ นะฮะ ก็ต้อง ใส่อย่างนี้นะครับ ใส่อีกครับ จะได้มีแรง ในการผลักดันนะครับ ให้ไปถึงฝั่งฝัน นะจ๊ะ โอเค ปรับปรับปรับ ตรงนี้ก็ใส่ไปอีกหนึ่งอัน ปั๊บ นี่ โอ้ ใส่ยากซะด้วยตรงนี้ ชิบหายแล้วไง เดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับ โอเคครับ ปั๊บ เหลือแค่สามอันเท่านั้น อ่าฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ต่อไป โอเค เพราะว่าเร็วก็น่าไม่น่าจะมีปัญหานะ เพราะว่า ที่ทางรถไฟตรงนู้นก็ยังมีอยู่นะฮะ ก็ แล้วก็ทองเราก็ยังมีอยู่ ก็คงไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะฮะสำหรับ สำหรับทางรถไฟที่เป็น power rail นะฮะ อ่ะ ผมจะใส่ทีๆเลยแล้วกันนะครับ เผื่อไว้แล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ใส่เข้าไปครับ ปั๊บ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  แล้วก็นี่ นี่ แล้วก็นี่หมดแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น activator rail ก็ใช้คนละแบบกันนะครับ โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ โอ๊ย ตกใจนะครับนึกว่าตกสูงฮึบ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับเอ่อ Let's Play ของเรานะ การทำฟาร์มเหล็กที่กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า นะ <laughs> ครับ มารอดูไปด้วยกันแล้วกันนะครับ ถ้าใครมีคำแนะนำอะไรยังไงก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะ เออ นะครับ วันนี้ก็ บ๊ายบาย รู้สึกแมปเรามันรกไงไม่รู้นะ ดูดิครับ มันมีอะไรก็ไม่รู้ระยงระยางเต็มไปหมดเลย เหมือนแบบเป็นโลกยุคอนาคตนะฮะ แบบระยงระยาง โอ้ นะฮะ นี่สร้างคนเดียววะเนี่ย โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ